มันทรงเนี้ยมันคือทรงไม้บุก สวัสดีครับผม อันนี้จะเป็นไม้ที่ผมจะมารีวิวนะฮะ DX10 Metallic ตัวนี้ฮะ เป็นไม้ใหม่ล่าสุดของทางด้าน Victor นะ ก็เป็นไม้ All Round นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้แบตที่สวยที่สุดที่ Victor ทำออกมาสำหรับผมนะ ผมว่าตัวนี้มันสวยที่สุดแล้วอะคือดีไซน์มันออกจะแบบแปลกใหม่หน่อยอาจจะทันสมัยหน่อยนะ เพราะตรงนี้มันยังแบบนูนๆนะ ปกติ Victor ไม่ค่อยทำสีดีขนาดนี้นะ ผมต้องชื่นชมฮะ
Surprise, motherfucker.
ด้วยอาจจะผลิตที่ไต้หวันด้วยนะ ก็เลยทำสีดีขนาดนี้ มาดูเทคโนโลยีคร่าวๆดีกว่าเฮ้ยว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ คือเทคโนโลยีก็คือ Profil ก็คือคาร์บอนแหละฮะ Hard Cord ก็เป็นแรงบันดาลใจจากเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ก็เป็นขั้นสูงของเขาแล้วฮะ แล้วก็ Nano Fortify นะฮะ ความยืดหยุ่นการกระแทกแล้วก็ Free Core ฮะ Dynamic H นะฮะ ก็คือการก้าวผ่านประเภทของกรอบหกเหลี่ยมแบบเดิมๆ มีการพัฒนาส่วนต่างๆของเฟรมที่อยู่ตรงกลางและข้างล่างเพื่อความเสถียรมากขึ้นราบรื่นในการตีมีเฟรมที่แข็งแรงและยืดหยุ่นที่ยอดเยี่ยม ก็อาจจะอยู่ในเฟรมนะฮะตัวนี้ ส่วนที่อยู่สุดท้ายก็คือ Metallic นะฮะ Carbon Shaft ให้ความยืดหยุ่นทนทานมอบประสบการณ์การ control ช่วยเพิ่มความเร็วและพลังในการตีทำให้มีคล่องตัวเฉียบคมมากขึ้น ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เอาตัวนี้มีทั้ง 3U และ 4U ขึ้น N ได้อยู่ที่ 28 ปอนด์สำหรับ 4U 3U ขึ้นได้อยู่ 29 ปอนด์อ่ะผมถือว่าน้อยนะ เพราะเดี๋ยวนี้ควรจะ 30 บวกๆแล้วนะ ข้อมูลเชิงตัวเลขค่า swing weight อยู่ที่ 87.5 สงสัยใช่ไหมว่าไม้ balance มันไม่ควรจะเยอะขนาดนี้ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละตอนแรกวัดค่า swing weight เฮ้ย เราวัดผิดหรือเปล่าวะ แต่ลองวัดอีกทีก็ไม่ใช่ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 84.9 กรัม ก็ 85 กรัมนะฮะ ซึ่ง 85 กรัมเนี่ย 4U ค่อน 3U แล้วนะ น้ำหนักหัวเนี่ยผมแปลกใจมาก คือไม้ balance อ่ะมันไม่ควรน้ำหนักหัวเยอะขนาดนี้ก็คือประมาณ 300 ซึ่งถือว่าเป็นไม้ balance ที่หัววันหนักก้านค่อนแข็ง มันทรงเนี้ยมันคือทรงไม้บุกเว้ยมันไม่ใช่ไม้ balance เว้ยเดี๋ยวเราไปดูเทคโนโลยีที่เขาใส่มาดีกว่าว่าเฮ้ยเทคโนโลยีที่เขาใส่มาคืออะไรตรงเนี้ยเขาบอกเป็น Metallica ก็คือจะเป็นเฟรมตัดอากาศครึ่งบนเห็นไหมตรงสีส้มตรงเนี้ยอ่ะตรงเนี้ยจะเป็นครึ่งบนก็จะเป็นเฟรมตัดอากาศ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น frame box ทำให้ตบหนัก ส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็น frame wave frame wave ก็คือเหมือนจะเว้าๆหน่อย เพื่อให้มันติด speed ซึ่งมันเอาทุกอย่างมารวมกัน คือก็เหมือนจะออกให้แบบเฮ้ยไม้ตัวเนี้ยครบเครื่องแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงโอเค เดี๋ยวไปดูที่ผมตีกันนะ ลูกตบฮะผมหวังว่าเอ้ยมันคงจะไม่ตบหนักเท่านี้ มันดันตบได้ดีครับและตบยากด้วยครับเพราะก้านมันแข็งและ frame มันแปลกผมต้องปรับตัวพอสมควรในการตีไม้นี้นะ คือด้วย frame มันแปลกแล้ว Victor ไม่เคยทำไม้แบบนี้มาก่อน ผมรู้สึกว่ามันตบแล้วมันอาจจะแปลกๆต้องใช้การปรับตัวนิดนึง แต่ก็ถือว่าทำได้นะ ส่วนการ control เนี่ย การ control เนี่ยมันเป็นไม้ที่ control ค่อนข้างได้ แต่ต้องใช้ข้อมือนิดนึงนะ เพราะตีไม่ค่อยถึง เพราะก้านมันค่อนข้างแข็งนะ ต้องใช้ข้อมือในการสะบัดนิดนึงนะฮะ ส่วนการ speed เนี่ยผมมองว่าการที่เขาทำ frame แบบนี้มันทั้งหนักทั้งเร็วมันเป็นไปได้ยากมากครับทุกคน คือมันหน่วงหน่วงเหมือน ผมให้นึกถึง 90K ตัวเก่าไว้ 90K ตัวเก่าคือไม้อะไม้ speed ก็จริงแต่มันหน่วง ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันว่าเป็นไม้ออลาวก็จริงแต่มันหน่วงมากๆฮะโอเคฮะตัวนี้เหมาะใครสำหรับผมอะผมพูดเลยตรงนี้นะฮะว่ามันเป็นไม้ที่เหมาะกับผู้เล่นที่มีความแข็งแรงเลย เพราะว่าเป็นไม้ที่ตียากบอกเลยว่าเป็นไม้ balance ที่ตียากปกติไม้ Victor จะตีง่ายแทบทุกตัวใช่ปะแต่ตัวนี้เป็นไม้ที่ตียาก ช่วงคุยไม่อวย โอเคครับไม้ตัวนี้คือสำหรับผมผมมองว่าได X9 ตีง่ายกว่าเยอะไม้ balance นะมันไม่ควรจะตียากขนาดนี้ มันจะเป็นก้านที่แข็งแข็งเลยครับ แล้วก็ไม้ frame มันตีค่อนข้างยาก มันไม่ใช่สไตล์ Victor ที่ทำไม้ speed และตีง่าย เนี่ยมันกลับกลายเป็นแบบออกฉีกออกจากตัวเองนะ ซึ่งตัวนี้เป็นไม้ balance ไม้ balance มันควรจะตีสบายกว่านี้ควรจะได้ทั้งรุกทั้งรับ แต่อันเนี้ยมันออกเป็นไม้ที่ค่อนบุกไปเลย ออกตระกูลแนว TKF ไปเลยไม่ใช่ตระกูลไรนะ ซึ่งเขาทำตัวนี้รูปร่างภายนอกถือว่าสวยมากผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะสำหรับงานสีแต่ด้วยความที่เขาอ่ะมันเป็นไม้ที่มันไม่เหมาะกับพวกมือใหม่เลยฮะ ใครใช้ตระกูลได X9 อยู่มาใช้ได X10 ต้องใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างเยอะนะ พอเป็นไม้ที่ตีแล้วแปลก ราคาอยู่ที่ 5,390 ก็ราคาเป็นไม้ตัวท็อปนะ เพราะตัวนี้เป็นสุดสายของไม้ออลาวแต่จริงๆมันผมว่ามันคือไม้บุก Victor ยังทำไม้แนว power หรือแนว balance ยังไม่ค่อยดีนะไม้ speed ยังไงต้องยกให้เขา แต่พวกไม้ power หรือไม้ที่ balance เนี่ย Victor ยังทำได้ไม่ดีพอสำหรับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็มีทาง Shopee Lazada Line Add และก็เพจนะฮะ ติดต่อได้ทุกช่องทางเนาะก็สำหรับใครที่มาร้านนะฮะผมร้านเปิด 10โมงครึ่งปิด5ทุ่มครึ่งนะฮะ ร้านอยู่ที่รามอินทรา31 แยก 6 อยู่ตรงข้ามกับคอร์ตทัมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ถ้าจะเข้ามาร้านรบกวนโทรมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ฮะ ร้านเรามีเครื่อง swing weight แล้วสามารถมาวัดไม้ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ หรือถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ ก็สามารถรูดบัตรเครดิตออนไลน์ได้ อยากจะสนับสนุนผมก็รบกวนอุดหนุนผมด้วยนะฮะผม วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ